สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราทำงาน ก็ใช้งานจริงนะครับ นี่เห็นไหม ผมเปิดเพราะว่ามันมียุงเนาะ ไฟไล่ยุงนะครับ ผมก็เปิดไว้ตรงนี้แหละ ผมทำงานผมก็เปิดไว้นะครับ ไม่มียุงนะครับ ลองสังเกตดูนะ ไม่มียุงนะครับ แนะนำเลยนะครับ ไฟไล่ยุงนะครับ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ไฟไล่ยุงสามารถปรับได้สามแสงนะครับ มีแสงขาว อ่า เดี๋ยวปรับแสงให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้นะ มีรีโมทควบคุมนะครับ แสงขาว นี่สว่างเลยนะครับ อ่า W กับ Y ก็คือเหลือง อ่า ขาวกับเหลืองนะ เป็นคูไว้ Y ก็คือสีเหลือง นี่เลยครับ ปรับได้สามแสงในโคมเดียว มีรีโมทควบคุมนะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปี สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้เนาะยุงเยอะ ไข้เลือดออกก็เยอะนะครับ ให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ